กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่าย
ที่บอกไว้ที่สั่งไว้ก็จัดการให้แล้ว วันแรกกระเพาะปลาเนาะกระเพาะปลาเนาะกระเพาะปลาเนาะ เช็ดให้ดีลูกน้ำลงน้ำเหลือง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ByBoss Channel ค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจของเราคือไปเยี่ยมเพื่อน ทำศัลยกรรม แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราต้องมีของติดไม้ติดมือไปฝากเพื่อนสาวของเรานะคะ เราเลยเลือกวันนี้จะมาซื้อขนมไทยค่ะที่ บ้านดอกพุธค่ะ คุณผู้ชมค่ะไปค่ะ ไปค่ะเราเราได้มีการแบบสั่งไว้แล้ว เราเข้าไปรับขนมกันว่าเราสั่งอะไรบ้าง ดูครับคุณขาบรรยากาศในร้านก็จะมีความเป็นแบบขนมทงขนมไทยแบบ เก๋ๆนะคะทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่ามุมนั่งรอนะครับที่สามารถที่จะไลน์แมนมาสั่งได้ก็สั่งได้เดี๋ยวไปดูเมนูกันมา แค่ จะไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลค่ะ ก็ต้องเลือกเป็นขนมไทยร้านบ้านดอกพุธคุณขา มา ไม่ยากค่ะ
ไม่เขาก็ถามว่า จะบอกทำไมว่าไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล
จะบอกเขาว่าเนี่ยจะไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาล เพื่อนอะจะจะกินไม่ได้เลย เราจะกินเอง แต่เราก็ซื้อให้เขาเห็นว่า เราซื้อมาเยี่ยมเขากินไม่ได้ เราจะกินเอง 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 ไปกันค่ะ
แล้วบอกเขาทำไม
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ ก่อนจะไปเยี่ยม เพื่อนสาวเราจะ พาน้องสาวไป คนที่ถ่ายอยู่
เป็นฝี
ที่บอกไว้ที่สั่งไว้ก็จัดการให้แล้ว วันแรกกระเพาะปลาเนาะกระเพาะปลาเนาะกระเพาะปลาเนาะ
หอย
เพื่อนชายมาทำซิกแพค เช็ดให้ดีลูกน้ำลงน้ำเหลือง
แต่ตอนนี้คือได้เขาให้ลุกบ้างไหมเจ๊
อะไรนะ
เขาให้นั่งได้นั่งนั่งตั้งได้ยัง
นั่งก็นั่งกินข้าวนั่งอะไรปกติอ่ะ
เขาทำตาสองชั้นด้วยเหรอ
มันทำตั้งนานแล้วมันทำตั้งนานแล้ว
อ๋อเขากันคิ้วให้ด้วยเหรอ
กันนานแล้วมั้ง
เจ๊ วันนี้เขาจะไปเล่นบิงโกอ่ะ
หมอเมื่อวานไปมาแล้วจ้ะ
อ๋ออ๋อตุนไว้แล้วเหรอ ตุนไว้แล้วใช่ไหม
อืม
เจ็บไหมมาทำวันเนี้ย
มันก็ทนได้อะพี่เจ็บแต่ทนได้
อืมฟื้นเลยปะคะ
คือตื่นมาก็ฟื้นเลย
เดินได้เลยเหรอ
ตอนแรกถ้าหลับต่อก็แปลว่าไม่ฟื้น แต่พอเราตื่นปุ๊บเออเราฟื้นแหละ
อืมดูดไขมันตรงไหนบ้าง
หน้าท้องข้างๆก็ปีกหลัง ดึงหน่อย
มันไม่ได้เป็นอะไรแขนหักขาหักเนาะไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นเนาะอดทนเอาเถอะบางอย่างอ่ะอุ้ยไม่เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น
มึงจะดึงนั่งเหรอ
ได้ไหมน่ะ
ได้
ระวังบูริส
เอาหมอนเอาหมอนลงมาลง ลงร้องหลังไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยค่อยๆข้างหลังก็ดูด
ข้างหลังก็ดูด
ใช่
หลีกันหลีกันนมเจ็บไหม
ข้างหลังทำ
วัวนมเหรอ
ทำนม
จริงเหรอ
อืม
มันเป็นไง แล้วความรู้สึกซีมาอยู่นี่พูดได้เลย
หน่วงไหม
หน่วงไหมอุ้ยมีนมว่ะ
เอาก็ทำนมไม่เฮียไม่ให้ทำนมไม่เฮียไม่ให้มีนม ไอชิบหาย
เจ๊จ้าไม่ได้เป็นแก่อยู่
ทำนมอ้าวมีหี
อันนี้คือผ่าไม่ได้แผลไม่ได้แผลรักแร้นะ
ตอนนี้มันบวม
ไม่ได้แผลรักแร้ไม่ได้แผลใต้นมนะ
แผล
ข้างหลัง
ผ้าหัวนมปะ
ผ่าหลังหูอะยัดลมาเรื่อย
ผ่าหลังหู
ไม่ใช่ผิดหมด
บุหลันดันเมฆ
บูรันดันเมฆค่ะแม่
รู้แต่ข้างในเนี้ย
อันนี้เป็นเมฆอันนี้นะเมฆสีทองของดราก้อนบอลนะ เนี่ย
เมฆสีทองของดราก้อนบอล เป็นบุหลันดันเมฆสีทองดราก้อนบอล ขึ้นภาพด้วยนะ ขึ้นภาพเมฆให้เห็น
เออ
ๆอ๋อ
光る雲突き抜け Fly away 体中
เจ๊เบื่อนะเมฆเลิศสุดลองยัง
กินแล้ว
ลองแล้ว
นั่นเคี้ยวแล้วเหรอนะ
กินได้ด้วยเหรอ
กินได
แต่เนี่ยแบบดูดดูดแล้วก็กลืนเหมือนคนไม่มีฟันอ่ะ
้
ไหนมึงลอง
อันนี้ไม่เอาข้าวเหนียวไม่เอา
มึงลองโฆษณาช่องกูหน่อยดีว่ามาดูกันเยอะๆนะคะอย่างอ่ะพูด ByBoss Channel อ่ะโฆษณา
อะไรนะ สวัสดีค่ะอย่าลืมมาติดตามนะคะช่อง ByBoss Channel ค่ะ
ทำมือทำท่าด้วยดิ
สวัสดีค่ะ อิสอิสอิส ใช้กูคุ้มเหรอ
ไม่ แล้ว อี พี เนี้ยเป็นเจล้วนๆเลยแต่เป็นเจที่สภาพ
อุ้ยแต่บางโกทอดอ่ะ
สภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนใครอยากเห็นเจโบอี
เอาน้อยๆจัดน้อยๆเออ
พีนี้นะคะสภาพนี้นะคะเอาไว้ใช้วันเกิดนางแคปรูปได้นะคะเพราะฉะนั้นแชร์กันไปเยอะๆ
มึงกินอะไรถั่วเหรอ
อืมไม่ได้หรอ
ถั่วไม่กินนะ
จริงเหรอ
ไม่
ไหน
มีแรงเคี้ยวเหรอกินได้
โอ้ยเฮีย
มึงจะได้ส่งบินทีเดียวเนาะว่าซื้ออะไรเท่าไหร่ไปบ้างอะ
อ๋อ น้ำใจเลิศ
อันนี้กินกับอัลมอนด์เหรอ
แค่นี้มั้งนี่
ทำไมมีอัลมอนด์นะ
ไหน มันเอาของมาไปใส่ ไม่ใช่
อัลมอนด์มันร่วง
มาเอามันมันร่วง
ฉันก็เลยเอาใส่ไว้
เอ้า
ร่วงพื้น
จริง
เอ้า
ร่วงพื้นจริง
จริงแล้วแม่ก็เอาไปใส่อีบอมกิน
เอ้าเราจะกินไปแล้วอ่ะ
กินแบบไม่มีใครเห็น
อ่ะงั้นเจ๊กินเป็นเพื่อนหน่อย
กินไปแล้วไง
ไม่มีใครเห็นจ้า
ตอนนี้ทุกคนรู้ว่าทำนมแล้วแต่ทุกคนยังไม่รู้ว่าทำทั้งหมดสี่เต้า
เซอร์ไพรส์ตอนเปิดเหรอ เซอร์ไพรส์ตอนเปิดเหรอ ทำไมทำเยอะจังอ่ะ
เรามีความรู้สึกมันธรรมดาไปสองเต้าเราก็เลยเราก็เลยขอหมอขอสี่เต้าละกัน ก็เลยเอาแปดเต้ากลัว หมามาดูด โอ๊ยโอ๊ย
นี่แก้วนี่แก้ว
เขาซื้อมาให้คนป่วย
นี่กำลังจะป้อนเจ๊
เขาซื้อมาหวัง
ไม่เอาแล้วนะไม่ต้องมาป้อนแล้วปลาทังโกะไม่เอา
เขาซื้อมาหวังว่าเมื่อให้มึงแดกได้
มันเป็นไขมันกูเพิ่งดูดไขมันเอาไขมันมาป้อนกูใหญ่เลยโอ้โหน่ารักจัง
คือต้นคลิปบอกซื้อมาแล้วจะมากินกันเองนี่แหละ
อืมกินเลยเนี่ยก็เหมือนกินกันเองแล้วกูกินไปอย่างละชิ้นนึงเนี่ย เหมือนว่าปาร์ตี้อะเนาะ ไม่มีวัน
ไม่มีวัน
ไม่มีวันได้กิน
กินซะมื้อสุดท้ายแล้ว
อ้าว อ๋อลูกเดียว
ไม่แล้วหมอบอกว่าอ้าวพรุ่งนี้ดูดใหม่นะคะ เหมือนไขมันจะขึ้น
อะไรนะเปล่า
พรุ่งนี้เริ่มดูดใหม่เลยนะคะ เจ๊ก็อิ่มหนูก็อิ่มกัน เจ๊กินได้หนูก็กินได้
รีบเนาะ
รีบไปเลย
รีบกลับ
มีฟื้นตอนกี่โมง
ตีสามครึ่ง
คือเมื่อวานสลบ ยาวถึงตีสามครึ่ง
แปดชั่วโมง
อู้อ๋อเพราะว่าดูดเยอะด้วยไงหมายถึงว่าไม่ใช่ทำแค่นมอย่างเดียว มีดูดส่วนต่างๆด้วย
ดูดไขมันสิบสามลิตรอะ
อ่ามันเป็นเรื่องของ
อืมจริงเหรอ
มันก็คือออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้นน่ะมันต้องเลยหมดแรงก็เลยแปดชั่วโมง
แล้วตอนที่หนูทำเนี่ยสลบกี่ชั่วโมงคะ
โอ้ยหนูทำเสร็จก็ลุกแล้ว
หมอว่าไง
หมอบอกเอานักมวยมาทำนมปะเนี่ย เพราะว่าเตียงข้างๆก็ยังสลบที่ผ่าพร้อมกันอ่ะจริงๆเลอรักอ่ะ หมอบอกว่าเอาเตียงผ่าพร้อมกันเขายังไม่ตื่นเลย เธอตื่นแล้วเธอลุกแล้ว
อืม
เราก็กลับบ้าน
เราเป็นคนแข็งแรงหรือเปล่าแล้วนั่งแท็กซี่กลับบ้านคนเดียวด้วยนะ
ก็กลับบ้านเลย กลับบ้านเลย
ลาให้หน่อยดิพอละ
ขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ByBoss Channel ค่ะ ปู
เจ๊ถ้าคน
ตอนจบเลิศอ่ะ
อุ้ย มีซาวอุ้ยด้วยอ่ะ
วันนี้เราก็ได้มาเห็นเพื่อนสาวนะคะ หลังจากการผ่าตัดศัลยกรรม ทรวงอกอันยิ่งใหญ่อลังการและมโหฬารนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะกับ ByBoss Channel และเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
กระต่ายกระเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกระเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระเต่าด็อกเด็ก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